หนู
It's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีครับอยู่ผมวิถีอีสานนะครับวันนี้เราจะมาย้ำหนูที่เราดักใส่ฟองน้ำเมื่อเช้านี้นะครับ ไปครับหลังแรกอยู่ตรงไหนเนื้อครับหลังแรกอยู่ตรงนู้นนู่น ไปครับไป ครับหลังแรกเลยเป็นไงครับ อู้หลังแรกครับโอ้โหเป็นแต้มครับ นี่ครับ โอ้โหนี่เป็นแต้มครับนี่ ครับ พ่อพี่น้อง ดูครับนี่ หลังแรกครับโอ้โห ติดฟองน้ำครับนี่ นะครับ ยามก่อน พี่บอย ติดฟองน้ำว่ะ นี่ครับนี่โอ้โหหมานครับหมาน ครับปลดเหยื่อก่อนนะครับ ปลดเหยื่อก่อน โอ้เฮงเฮงเฮงครับ น้ำยาของเราได้ผลนะครับ นี่ครับเป็นกับโมดิฟายที่ผมสร้างเองครับนี่ นี่ครับนี่ จะมีปลิ้มตรงนี้มันเหยียบครับ นะครับเราจะใส่น้ำยาก่อนนะครับ เป็นหนูครัวครับนี่หนูครัวน้อย นี่ครับ แล้วฉีดน้ำยาครับน้ำยา 2G ครับนี่ฉีด ไปครับ แล้วใส่ที่เดิมเลยนะครับ เผื่อจะมีครอบครัวหนูครับ เฮงเฮงเฮงครับเฮงนี่ ไปครับไปหลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่ไกลกันนะข้างในครับนี่ครับใกล้ๆ หลังที่สองก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ โอ้หลังที่สองก็ติดอีกแล้วครับนี่โอ้โห นี่ครับหลังที่สอง เป็นแต้มครับเป็นแต้ม โอ้โหวันนี้น้ำยา ของเราก็ได้ผลหลายเติบนะครับนี่เดี๋ยวผมจะไปเอาหนูปลดก่อนครับ สุดยอดครับสุดยอด โอ้ ไซส์สวยๆครับนี่ไซส์สวยๆพี่โอ้ ติดครับติด เหยื่อฟองน้ำของเรานะครับแสดงว่าน้ำยาของเราได้ผลนะครับ โอ้ ปลดหนูครับปลดหนูก่อน นี่ครับ แรกเราก็จะ ห้างกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่ครับ นะครับ เราจะฉีดน้ำยาต่อนะครับ ฉีดน้ำยาเหมือนเดิมนะครับ นี่ฉีดใส่ฟองน้ำนะครับ นี่ครับ ครับ เราก็จะดักต่อที่เดิมนะครับ ดูที่ว่าเราจะได้ลุ้นไหมเมื่อตอนเช้า ครับ ไป ใส่สวยๆครับ นี่ โอ้ หมานครับ หมาน มานี่หมานครับ หมาน ไปครับ หลังที่สองอยู่ไส หลังที่สองไปแล้ว หลังที่สามนะครับ เราดักไว้ 10 หลังครับวันนี้ หลังที่สาม หลังที่สามอยู่ไสครับ หลังที่สาม ไปกันครับ นี่เราเอาปืนไปนะครับ ถ้าเราเจอหนูวิ่งเรายิงเลยนะครับ นู่นครับ หลังที่สามตรงนู้น นู่น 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 เจอแล้ว ไปครับ ไปหลังที่สามกันเลยครับ ถ้าเจอหนูเราจะยิงเลยนะครับ มันอยู่ลึกมากครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว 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 นี่ครับ หลังที่สามอยู่ตรงไหน โอ้ หลังที่สามครับ พลาดนะครับนู่นน่ะ พลาดครับ พลาด เห็นอยู่ เห็นฟองน้ำนะครับนะ ไปครับ ไปหลังต่อไปกันเลยครับ นี่ โอ้ เป็นทางไปเลยครับนี่ หลังสามครับ หลังสามพลาดครับ สามพลาดครับ นี่หลังที่สี่นะครับ ไว้เป็นแต้มไหม โอ้ย หลังที่สี่ครับ ยังไม่เป็นแต้มครับ นี่ครับ นี่หลังที่สี่ ยังครับ ยัง ไปครับ ไปต่อ โอ้ย หลังที่ห้าเราก็ยังไม่เป็นแต้มครับนี่ นี่ครับ หลังที่ห้า ครับ หลังที่ 6 ของเราอยู่ไหน นี่ครับ นี่หลังที่ 6 หลังที่ 6 ของเราอยู่นี่นะครับ นี่ ยังบ่ติดครับ นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ นี่ หลังที่ 7 ที่ 7 ก็บ่ทันได้ติดนะครับ พุ้นน่ะ โอ้ย หมดไปเจ็ดหลังแล้วยังบ่ติดอยู่ ติดสองตัวหนึ่ง นี่ครับ หลังที่ 8 อยู่ไสวะ เฮ้ย กับหายครับ กับหาย เพราะว่าเขาดักไปตรงนี้นะครับ นี่ เฮ้ย กับหายครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว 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 โอ้ย นี่ครับ กับอยู่นี่ ห่าเอ้ย หลงกับครับ หลงกับ นี่ครับ นี่กับดักอยู่นี่เด้อ นี่เห็นปะนี่ นี่ครับ นี่ นี่ กับดักอยู่นี่ โอ้ย หลงกับครับ ติด บ่ติดเลยครับ หลังที่ 8 ไปแล้ว ครับ หลังที่ 9 หลังที่ 9 ก็ยังบ่ติดครับนี่ โอ้ย นี่ครับ หลังที่ 9 ยังบ่ติดอยู่ ติดไปสองตัวหนึ่งวะ แล้วหลังที่ 10 เขาดักไปไสวะ เขาดักไปเก้าหลังนี่ครับ เขาหลงบ่วะ เขาน่าสิหลงกับครับ แมงก็หลายหลาย ยุงก็หลายเลย ครับ โอ้ ครับ ตอนนี้เราก็สิหาเดินยิงอีกสักแป๊บนึงนะครับ เพื่อมันจะมีตัวให้เรายิง ไปครับ ไป ว่าเฮาน่าสิหลงกลับครับ มันมี 10 หลัง เฮายามได้แค่เก้าหนึ่งครับ เอ๊ะ นี่บ่แม่นนะครับ นี่กับเขา ข้าวโพดนี่ กับเขามันสิเป็นถุงใหญ่ๆ ดอก ผมจำได้อยู่ นี่กับเขานี่ เฮ้ย รถที่นั่น เอ้า เฮาว่าผิดซอยแล้วนี่ ซอยเฮาอยู่ไสวะ อยู่นั่น ซอยเฮาก็อยู่พี้ตัวนี้ โอ้ย เฮาหลงทางครับพี่น้อง ทางมันมุ่นคักแหม เดิน มาปุ่นหนู หนู โอ้ โอ้ เขายิงถืกหนูครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ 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 ติดอยู่ ติดอยู่ นี่ครับ นี่ โอ้ โอ้ แม่นขนาดครับพี่ เนี่ย โอ้ ขาหลุดครับ นี่ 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 เปิด ยิงขาบวกหูเลยครับนี่ โอ้ แม่น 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 เหยียบหัวก่อนครับ เขาต้องเหยียบหัว ดึงหาง เป็นวิธีของเขาครับ ไส้แตกครับพวกเนี้ย โอ้ย ไส้แตก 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 แม่งเนี่ย เฮ็ดจั่งใดวะ ขี้แตกครับ โอ้ย ยิงทะลุตาเลยเฮ้ย แม่ง เขายิงแม่นแท้ครับ โอ้ ยิงยังแม่นน่ะ สุดยอด สุดยอด หนูกำลังสิออกหากินเลยเด้อนี่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเฮาใส่ลูกกันแป๊บนึงเด้อครับ พี่น้อง ไปครับ ไปครับ เฮาสิไปเดินยิงต่อ แต่แปลกครับ หนูอยู่นี่ยิงแล้วมันบ่ฮ้องแหม เออ สงสัยมันคือบ่ฮ้องแหม ผมก็สงสัยอยู่เนี่ย นะครับ เดี๋ยวหาก่อน ลองหาก่อน ยี่จังหวะมันโผล่มาพอดีแหม โอ้ย หนูดิ่งไปเลย หนูดิ่งอะ ไปครับ ไป เมื่อกี้จังหวะมันออกมาพอดีแหม ผมก็เลยยิงเลย หนูเพิ่งออก หนูเพิ่งออก